แล้วครับตรงกลางตรงกลาง
และมากี้มาตรงกลางครับเห็นไอป๊อตโปครับเหมือน NTC โดนหนักมากครับและฟิกเกอร์หลบมาและยกครับได้ดีฟ็อกดีฟ็อกโดนเปิดเดี่ยวมาครับเลือดหมดและเรียบร้อยเป็นเสาเอ็กครับที่ยิง
พี่ป๊อต อุ้ยเอาล้อมเลย
ulti เก็บตัวของดีฟ็อกไป
วอลลี่ปีโอ้แรงจัดๆครับ มันมี damage ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหล้มเลยครับ
เอาแล้วดีฟ็อกคำนวณพลาดครับไม่ได้กดแม้กระทั่ง ulti เมื่อกี้
คือคิดว่ารอดเลยครับแต่หมิงมันแรงครับ
ถ้าดูแบบของหมิงมาเต็มสูบแน่นอน
แล้วมีโซสกอร์แล้วด้วยไม่ใช่เวทครับ
นี่อ่ะมีมงอ่ะมงลงแล้วอ่ะหมิงอ่ะ
มันแรงมากครับ
แต่ก็ยังผีผามเปิดไม่ได้ครับ
ครับ20 วิ น่าจะยังเปิดยากอยู่นะครับตอนนี้
โบกปั๊บมือมีแสงครับแต่ว่ามีคนตามครับไอ้ปะโปไปยกใส่ครับเป็นตัวของนับคิมเตครับที่เก็บไอ้ปะโปได้เอาแล้วล้มมาเหมือนกันครับดีบูมยิงรัวเอเลนครับโอ้โหครับเต่าเอ็กอยู่ไหนเต่าเอ็กอยู่ขวาครับโอ้โหเมื่อกี้แยกทางกันเร็ว
เอาล้ม เฮ้ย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  เอเรส อุ้ยคนลุกคนลุก
เอ้ยทัวร์จะโงกมาอีกแล้วเนี่ย
ชะโงกชะเง้อโอ้แต่เปิดก๊อตก็ไม่ง่ายอยู่นะ ไม่น่าจะเปิดก๊อตกันง่ายครับคนนี้ต้องเปิดคนก่อนนะครับ โอ้ยังดีที่ป๊อกป๊อกนี่เอาทางกิมเซคืนมาได้ด้วยนะครับไม่งั้นแย่เลยครับ โอ้โฟกัสของเมกาไทม์น่ากลัวครับ
โหแล้วเกิดเวลาเดียวกันเป๊ะเลยครับเมด2ตัว
คือจังหวะหลุดเดี่ยวอันตรายมากครับเมกาไทม์นี่เจอจังหวะดึงคอเสื้อมามันแรงครับอย่างที่บอกครับ
แต่มากี้มาทำเวฟครับ NTC ต้องไปเดินตามฮะ
นี่ฮะมาดูกันครับ replay จังหวะนี้ครับก็คือเห็นป๊อตหลุดมานั่นแหละครับเบเกอร์มาคือมันตามได้อยู่แล้วในจังหวะเติมมาจากเดนบูมนะครับแต่อย่างที่เห็นว่าป๊อกป๊อกยังสามารถแก้สถานการณ์คืนมาได้ครับถึง NTC ด้วยนะครับ ได้ทั้งกิมเซได้ทั้งฟิกเกอร์เอเวสครับ
อ้าวเดินมาแต่คราวนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวครับโอ้โหเอาทีครับมากระชากใส่ NTC ไม่เข้าเลยฮะอึดมาก
ตรงกลางอันนี้ต้องเริ่มระวังนะเมื่อกี้โดนไปทีหนึ่งเดี๋ยวเซน damage หมิงมันแปลกๆแต่แรงจริงครับแรงจริง
ทะลุทุกสิ่งอย่าง เนี่ยมัน
จะยืนกันเพลินไม่ได้ครับ
แล้วมันไหลมาช้าๆด้วยนะ
มันไม่ได้มาแบบตึ๊บเลยออกเลยนะ มันยิงปิ้วก็คือ
ตอนแรกก็เชื่อมอยู่เชื่อมอยู่ดีๆมาเชื่อมเราตอนไหนก็ไม่รู้ ลากยาวครับ20
แทง
นาทีตรงนี้นี่ครับโอ้โหคลิปติด speed นะ
แต่เป็นเรื่องกระแสเวฟนะ
การยกครับและใช้ ulti ยัดเข้าไปครับไม่เข้าดีฟอลแบบนี้แล้วเสีย
อ้าว
ulti ไปแล้วครับหลายอย่างเลยฮะเบคอนไทม์
โหเมกะไทม์ก็เจ็บเหมือนกันนะช็อตนี้ เมื่อกี้เกิดความลังเลครับเป็นซี่ครับเอ๊ตัวนี้มันย่อนานแปลกๆล่อหรือเปล่านะครับโอ้แต่เมื่อกี้ถ้าบวกนี่อาจจะโดน NTC คัดหลังได้นะครับ
และดีฟอลก็เรียกว่าเจ็บทั้ง
แรงแรงจริงเมื่อกี้ยีน่านี่แป๊บเดียววุบเลยจะวุบเอานะครับ
เพราะว่า มากี้ครับมีของกันก็จริงอ่ะมันไม่ได้ full tank ขนาดนั้น
วันเดอร์มันฟูดามมาดิ มันแรงจัดเลยนะครับ
แล้วดูเอาพลังแฝงอะไรครับ Curse of Death ครับคำสาปแห่งความตายแล้วแถมเอาดาบแดงมาด้วย
โอ้โหเป็น Devil Awakening ไง ของ
เป็นนิ่ง
ใช่เดวิลอุ้ย
โอ้ยแล้วโดนครับกิมเซจะหมดหลอดเอาแล้วแข็งมาตรงนี้โอ้โหปองตามไม่ได้ก็จริงแต่กิมเซเลือดเหลือน้อยมากและยกไปไม่โดนครับด้านซ้ายครับมีมากี้มาก็จริงครับไอ้ป๊อปโปครับโดนไล่มาหัวมาตรงนี้ครับแล้วเก็บไอ้ป๊อปโปได้ครับแล้วตรงนี้ป๊อกป๊อกถอยกลับมาและกระโดดไปกลางวงตบแปะโดยดีฟอกครับแล้วดูการยิงฟรีของดีบูมดีบูมยิงฟรีครับแล้วที่ไอแลน
ยีล่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สจวต
แกไม่รอดและเป็น
อุ้ย
double kill จากป๊อกป๊อกแล้วมาคุมได้ครับทารอน
เสียไป1ตัวเท่านั้นครับไอพอดโปรล้มไปครับเป็นโอกาสดีในการเปิดกอสเยอร์ครับของทางฝั่งทารอน
ไปแล้วยิงจะมีปาฏิหาริย์ให้กับเบคอนไทม์ไหมครับเพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าได้กอสเลเยอร์ขึ้นบ้านง่ายมากครับสำหรับทารอนแล้วเดินมาเอาเฮ้ยแล้วก็ดันยกไว้แล้วก็ดันยกครับแล้วยกมาสวนกลับมาตรงนี้ครับเลื่อนเหลือประมาณ 18,000 มากี้เดินมาครับเดินมาใกล้เคียงมากแต่ว่า NTC บอกว่าข้าไม่ให้เองมาชะโงกหรอก
โอ้ โหยากเลยอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มากกี้มากกี้ อุ้ย เอ้ยไม่ให้เปิดทัวร์มาชางโงกฮะโอ้โหจังหวะเมื่อกี้ครับอินซี่เบคอนไทม์วูบเลยครับ โอ้จังหวะแหลมปิดชีวิตเปลี่ยนครับเจอจังหวะเกี่ยวเข้าให้ครับทารอนเอามาให้เลย
ถึงป้อมเลยฮะโบ
คือเคลียร์ได้แต่ตัวพวกนี้มันไม่อยาก skill มาเคลียร์ wave แวนการ์ดแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ นี่ฮะแล้วไปป้อมกลางครับกันขวาไปกลางครับครับก็โยกไปบนครับแล้วกลับมาป้อมขวาต่อไปทุกทางแล้วครับเบคอนไทม์ครับ
อุ้ยเอาเลยฮะ
โอ้โหจะกันยังไงฮะโดนลามปามาทุกทางจริง
มีโอกาสในการเข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมทารอน
ทารอนครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงดีบูมแรง
ขึ้นมาป้อมกลางตรงนี้ดีบูมครับโอ้โหและมีการนะเรียกว่าทำให้ป้อมโจมตีไม่ได้สำหรับเวนการ์ดล่างกอสเลเยอร์มาที่ด้านบนมากี้นะครับเกียร์คีปแล้วยกไป2ครับแต่ไม่มีใครตามต่อเพราะไอ้ตัวที่ยกนี่หนามากนี่ครับกลับมาเจอพลังไททันของฝั่งตรงข้ามบ้างครับและได้ป้อมด้านบนมาครับสำหรับทารอนตรงนี้เบคอนไทม์หลังชนฝาเลยฮะเนี่ยและด้านขวาครับอันพีโดนไล่จาก
ดีบูมแรง สองเท้า
NTNC นะครับ
โอ้ย
นี่บอกแล้วผมครับเปลี่ยนสถานะเป็นหัวหน้าคีปครับ NTC อยากจะพาคีปไปตีป้อมเหลือเกินแล้วมาแล้วด้านขวาดูครับโจมตีโอ้โหปาโลทีหนึ่งครับลดเป็นข้อเนี่ยและได้3 ทางแล้วป๊อกเปิดก่อนครับใส่อยากเอาเอเลสครับนี่เอเลสบอกมา
โอ้ป่าโลแรงจัด โอ้โห โอ้ยวันเดอร์ เฮ้ย
1-1 แล้วตะกี้ทีมครับมันเล่นกันเป็นทีมครับแล้วป๊อกไอ้ป๊อตครับโอ้โหเมื่อกี้กระโดดไปกลางวงครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ชัยชนะตรงนี้ทารอนจะเอาจบจะเอาจบครับแล้วดันไปแล้วเก็บเอเลสได้ครับเอเลสหายไปไวมากครับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นครับแล้วตรงนี้ครับพินเตก็ตายไปด้วยครับในขณะที่ดีบูมอย่างยิงฟรีครับดูที่ดีบูมครับดีบูมก็ยังยิงต่อเนื่องยิงเข้าไปยิงเข้าไปหยุดยิงกี่โมงถามหน่อยหยุดยิงตอนไหนท่านได้ดูว่าเก็บไปหมดเลยครับฝั่งของทารอนเบคอนไทม์เหลือพี่แค่อมอนพีและที่มันกิวมาตรงนี้ครับเก็บไปครับโอ้และจบโดยไอ้คีสองตัวด้านขวาและทารอนขึ้นนำ3-0
ไอ้ป๊อต ไอ้เอเลสหาย คิม ดีบูมยิงฟรี ดีบูม เฮ้ย เฮ้ย แต้มที่3มาอยู่ในมือของเหยี่ยวแดงชาลอน
โอ
อีก้เกมเดียวเท่านั้นครับในการเข้าไปป้องกันแชมเปี้ยนครับในฤดูกาลนี้ของพวกเขา
ย ทารอนครับ
โอ้จังหวะในการเล่นไฟคมกว่าจริงๆครับ
เก็บมา3เกมรวดครับ มีสถานการณ์ที่ยากลำบากเหมือนเกมเมื่อกี้เลยแต่เขายัง comeback กลับมาได้
คือหาจังหวะในการที่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเล่นสูงฮะแล้วพอมาเล่นสูงแก้ปัญหาหน้างานหน้าไฟได้ดีมากครับแล้วการที่ยืนอยู่ติดกันแบบนั้นครับโอ้โหทั้งวันเดอร์ทั้งอิฟเน็ตทั้งลิเลียทั้งสกัดครับ แล้วยังไม่นับทีลิเลยฮะที่พอมีอีคิปซิงโบอ่ะโอ้โห
นะฮะ โอ้โหยิงแบบใครก็ได้อยู่ใกล้ยิงหมด
ใช่ฮะ
แต่คนปิดบ้านก็เป็นเวนการ์ด
จริงแล้วมันเป็น scale late ด้วยครับ scale late ของทางรอนเนี่ยเล่นแล้วเล่นง่ายกว่าด้วยครับ
ก็เป็นเกมจบโดยทารอนและเกมหน้าจะเข้าสู่สถานะนะครับ Grand Final Point ในขณะที่เบคอนไทม์ครับถ้าจะเข้าสู่ Grand Final นะครับ
เฮ้ย
โอ้โหแต่ดูนี่ดีบูมครับยิงฟรีจัดเลย
อันนี้ มือปลาสระบุรี
มือปลาด้วยนะแฮนด์ปลา
ฟิสบี้
<laughs> โอ้
เออ
นะก็ต้องชมว่าตำแหน่งยืนดีมากไม่ตายเลยสักตัวนะไม่โดน
ใช่